นั่นแหละ
บ้านกูก็เหี้ยเกิน เอาไปกักอ่ะไอ้เหี้ยอย่างหลายชั้นอ่ะมันเอากูไปกักดาดฟ้า
เฮ้ยเวลาคุกเหลือใครอะตอนเนี้ย เหลือเยอะปะ
อย่างเหี้ยเลย
สามพันวิครับ
โห
สิบนาทีอ่ะ
หกสิบนาทีอ่ะ
ก็มึงติดตอนไหนเนี่ยทำไมไปติดสามพันวิเหลือและเหลือใครอีกอะเหลือใครอีก
ผมพันสี่ครับ
เหลือผมพันสี่
พันสี่กี่นาทีวะ
ยี่สิบห้าครับ
แสดงว่ามีกี่คนมึงลองกดวอลดิใครที่มีเวลาคุกอะ
ผมเหลือแค่ห้านาที
ห้าคน ไอ้เต๋ยเหลือกี่นาที
ผมผมเจ็ดร้อยวิ
เหลือแค่แปดร้อยครับพี่
อ่าแล้วแปดร้อยวิหมดอะไปต่อเลย
ร้อยวิประมาณสิบสองนาทีพี่ตาม
ไอ้เชี่ยมันจะเล่นแต่บ้านเหรอวะพวกเอเลสเนี่ยไอ้สัตว์
จริงนะจริงนะอันนี้งงจัดเลย
เออไอ้เหี้ย
แล้วนะรอบแรกอ่ะ
อยากเล่นแต่เล่นบ้านเฉยงงจัด
กระจอกมากนะครับมึงไอเด็ก
เอ้ยอุ้มอุ้มไว้หน่อยเดี๋ยวคนนึงเดี๋ยวไปทำโค้งมากินเลยไม่ไหวละ ขาดน้ำตาลจัดเลย
กากาแฟไม่ก็การชาจัดเลยจะจะตื่นครับ
ไอ้บ๊อบบ๊อบ บ๊อบรัดรีกี่โมงนะเที่ยงคืนเหรอ
เออผมดู
ทำไมจอผมชอบกระพริบวะอยู่ดีก็ดับอยู่ดีก็เปิดไอ้เหี้ยสายก็ไม่ได้ตึงไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นไร
เที่ยงคืนครับพี่เที่ยงคืน
โอเคโอเค
เที่ยงคืนพี่จะไปเลยเหรอ
ไม่ไปสักตีสาม ตีสองตีสาม
ต้นไว้มันสุดนะพี่
ทำไงได้อะเล่นอยู่ไอ้สัตว์
เนื้อไปไหนอะ
ขอโทษครับขอโทษ
เดี๋ยวนี้คนดูคนดูช่องผมเริ่มติดรัดกันงอมแล้วเนี่ย แต่วันนี้ดีเว้ยเขาไม่ขอเลยเว้ยพอมี story เนี่ยโคตรดีผมรู้สึกว่าดีมากเลยอะ แชทผมเริ่มแบบว่าเริ่มแบบ เออมี story จี ที เอ ก็ไม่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 พูดถึงรัดเลยนะโคตรดีอะ ปกติจะมีคนทักมาว่าเล่นรัดไหมพี่วันนี้เล่นรัดไหม วันนี้ไม่มีเลยอะ ดีจัดชอบชอบชอบ วันนี้ลูกผมไม่ได้ไปโรงเรียนนี่หว่าใช่ปะวันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันเสาร์ปะ วันนี้วันเสาร์ วันนี้ลูกไม่ได้ไปโรงเรียน เฮ้ยผมถามหน่อยดิเบอร์เกอร์อ้วนปะวะแดกเบอร์เกอร์แล้วอ้วนปะ หมายถึงเบอร์เกอร์ผมเป็นผมเป็นคนกินที่กินเบอร์เกอร์ที่ไม่ใส่ผักเลยนะเอาแค่ขนมปังกับเนื้ออ้วนปะกับซอสมะเขือเทศอะถามหน่อยดิ เนื้อกับมะเขือเทศกับขนมปังโปะอะ แล้วมันอ้วนเพราะอะไรวะ เฮ้ยมันไม่อยู่บ้านกันนะพวกเอเลสอะ อ๋อขนมปังอะนะ
ผมลากมันมาอำนวยอ่ะมามาได้ไหมครับกลุ่มใหญ่มัน
ไม่ต้อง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 เรามีเวลาคุกอยู่ถ้ามันมาก็ให้มัน
ยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่น
มีเวลาคุกอีกแปดร้อยใกล้หมดยังแปดร้อยอ่ะ
ตัวเองด้วยค่ะ
เหลือหกร้อยแล้วครับสิบนาทีครับ
โอเคโอเค ตอนนี้มันอยู่ไหนอ่ะ ตอนนี้มันอยู่ไหนไอ ปล่อยเพื่อนเขาวอดิ
ต้องรถจะล้มนะครับ
นะครับ
ขึ้นรถไปด้วย ไอ้เหี้ยยอตายแล้วเหรอ
มันหายไปจากวอลอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ครับ น่าตายแล้ว
พี่เนิร์ดปืนดิรถจะล้มนะอ๋อพี่ปืนอยู่แล้ว
เราต่อมันสองคนนะ ถ้าไอ้นี่อีกก็ต่ออีกห้าไอ้เหี้ยเวลาคุกอ่ะ มันน่าจะมาบ้านเรากูว่ารอบเนี้ย เตรียมตัวเลย เตรียมตัวเลยนะมันน่าจะมาเล่นบ้านเราอะ ถ้าถ้ามันมาเล่นบ้านเรามึงไม่ต้องประตูอ่ะเปิดทิ้งไว้แล้วก็ไปบวกกับแม่งข้างนอกเลยนะ ไม่ต้องให้มันระเบิดประตูนะ ไอ้เชี่ยกูตกน้ำ สัตว์เอ้ย
จะพี่จะกักศพฝั่งไหนที่บอกกัน
นะ พี่รถรถพี่
กักศพในบ้านไม่ดีเว้ยกูว่านะถ้ามันระเบิดประตูบ้านไปได้หรือว่าอะไรอ่ะ มันก็ได้อยู่ละเอาจริงๆอ่ะ ระเบิดระเบิดหลายประตูอ่ะมันต้องระเบิดหลายประตูแล้วเราชนะไฟอยู่แล้วระเบิดกักในบ้านได้ในบ้านชั้นบนอ่ะ
พ่อหยิบกันยังไง
เออแล้วทำไมควายมันถึงอ้วนวะมันแดกหญ้าแล้วทำไมมันอ้วนวะ ควายแดกหญ้าแต่อ้วนนะ
ใครอ่ะ
เออขนาดควายแดกหญ้าแล้วยังอ้วนเลยอ่ะไอ้เหี้ยเอาจริง
อ๋อพี่
ปืนขึ้นรถไปด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ถ้าเขามาบุกเราจะเอากักชั้นบนเหลือข้างนอกครับลุง
ชั้นบนชั้นบนชั้นบน
บนเลยเนาะโอเค
ไม่ใช่บนสุดนะไม่ใช่บนสุดนะไม่ใช่บนสุดนะ บนห้องกลางมันจะล็อกสองประตูอ่ะ
โอเคโอเค
ห้องเช็คชื่อใช่ไหม
ใช่ใช่ เพราะว่าเราเราจะเล่น พอมันมาใช่ไหมหน้าบ้านปุ๊บเราก็จะเล่นหน้าบ้านเลยไม่ต้องให้มันระเบิดเข้ามา ถ้าถ้าสมมติเราเล่นข้างนอกใช่ไหมเรากักแค่ลงรถได้เว้ย ว่ามันระเบิดยากอยู่ ได้เฮียยอตื่นยังเนี่ย ไอ้เฮียยอยังไม่ตื่นอีกเหรอ มันโดนเอาไปทิ้งไหนวะน่ะไอ้เฮีย แล้วใครให้มันไปสเกลดูวะน่ะโอ้โดนอุ้มเป ใครให้มันไปสเกลวะไอ้เฮียกูยังไม่ได้สั่งแม่งเลยนะ
บ้านซาเวต
อืมปล่อยมัน ให้แม่งอดเล่นไปไอ้เหี้ย อ้าวยังไปสเกลเขา แล้วบอกให้เพื่อนมาช่วยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเด็ด คนที่มีเวลาคุกมึงเล่นชุบเพื่อนอย่างเดียวนะ
ห้านาทีแล้วนะครับลุง
อ่า ว่ามันเล่นยื้อไม่จบแน่นอนเลยวะ ออกมาโดนเอาไปทิ้งไว้ในบ้านซาเวตวะ
บ้านซาเวต
มาเจอแล้วเจอแล้ว
เลสมาบ้านนะคนหนึ่ง
รอดูเรามันจะบุกบ้านเรา
โทษทีครับลุง
ที่หลังไม่ต้องสเกล
ไปยำรวยพอดี
ถ้ามึงสเกลแล้วมึง หลุดง่ายขนาดนั้น
เนี่ยมันขี่มันขี่วนดูหน้าบ้านเราอ่ะคันเขียวอ่ะ ใช่ใช่ใช่คันเขียวเมื่อกี้เขา
บนเขาอีกคันหนึ่งนะพี่สวยดาวลงมาแล้ว
หลายคันแล้วหลายคันแล้ว
มามามาเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวเยอะนะ
ตรงมันนั้นเนี่ย
เอ้เนื้ออยู่ไหนวะ
ผมห้าสิบวิอ่ะเวลาผมหมดไป
สองร้อย
เออ
พี่เนิร์ดไม่อยู่
นี่มันไอ้นี่มันมันอยู่หน้าบ้านมันอยู่ตรงปั๊มแล้วนะมันจะเล่นนะกูอยู่ในวงมานะกูอยู่ในวงมานะ
มันลงรถแล้วนะมันลงรถแล้วนะ
เปิดบ้านแล้ว
เฮ้ยเล่นเลยออกไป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 เล่น
ออกไปเล่นเลย
ลุงมีฮาคิ
<laughs>
ฮาคิอันนี้ของใครอ่ะ
มาหน่อยเลยเข้ามาเลย
เพื่อนออกไปแล้วเพื่อนออกเพื่อนออกแล้ว
ตายมาเพื่อนตายบ้านชุบเพื่อนดิ ออกไป
ใหญ่เพื่อนตายนะใหญ่เพื่อนตายนะใหญ่เพื่อนตายนะ
ไอ้ที่ตายสัตว์
ชุบเอาไอ้เต๋ยมีเวลาคุกอ่ะ
เออกูซ่อมประตูให้อยู่
มีมีรถบนเขาใครอ่ะมันหรือเพื่อนเรา
เอาเอาศพมาต่อ
เพื่อนเต๋
พี่มาช่วยตรงที่กักสุ่มหน่อยได้ไหม
ชุบชุบชุบ
ไปชุบต่อหน่อยชุบเพื่อนต่อหน่อยชุบลุงให้หน่อย
อุ้ยในบ้านโดนนะเนี่ย
ข้างนอกเคลียร์ข้างนอกเล่นได้ข้างนอกเล่นได้ข้างนอกเล่นได้เพื่อนโดนโดนนู้นน่ะปืนยิงให้หน่อย ไอ้เชี่ยมัน damage มันแรงไปว่ะ damage มันแรงไปว่ะ
กลับมาทีไม่หน่อยกลับมาทีไม่หน่อย
เชี่ยเอ้ยกูติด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 อุ้มได้ปะ กูติดใต้บ้านว่ะ
มันหิ้วศพมาแถวหน้าบ้าน
มีใต้บ้านใต้บ้านกับข้างบ้าน
เฮ้ยกูติดกูติดใต้บ้านว่ะทำไงวะ เพื่อนชุบเมื่อกี้เนี่ยมึงมามามาอุ้มกูหน่อยได้ปะ ไอ้ใครที่มาชุบเมื่อกี้เนี่ยกูติดใต้บ้านว่ะ ได้ยินปะได้ยินปะ เฮ้ยเวลามึงชุบติดกำแพงอ่ะไอ้เหี้ยมึงพยายามปล่อยศพหน่อยนะไอ้เหี้ยกูบั๊กเนี่ยไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ลุงลุงขวาบ้านครับขวาบ้านขวาบ้านข้างหน้าขวาบ้านลงได้มีรูลง
ขวาบ้านเหรอ
แต่วิ่งวิ่งไปขวา
ใช่ครับลุงเพื่อนอยู่ขวาบ้านนะครับ ตรงเนินที่มันลงไปครับ ห้าหกศพแล้วก็หน้าบ้านตรงพุ่มไม้ที่
ไม่ใช่กูติดบ้านมึงเข้าใจไหมเนี่ยกูติดล่างบ้าน มึงเข้าใจปะเต๋ย
พี่เข้าใจ
เออมึงเข้าใจนี่ กูติดล่างบ้านล่างบ้านใต้ถุนบ้านอ่ะกูออกไม่ได้
ป้าป้าเดี๋ยวรอเขารวมศพกันนะ
ได้ได้พี่นะ
คุณเด้งคุก
แอบอยู่แอบอยู่
มันกักกระจายเลย
พี่ใช่ตอนนี้กระจาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงรอเปิด อี เอ็ม พี อ่ะตอนเปิดไอ้เนี่ยได้ใช่ปะ standby ได้ปะ standby ได้ไหมใครเปิด อี เอ็ม พี มีไหมมีไหม
ไม่มีนะครับ
แบร์มีไหม
ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมไปไปเปิดให้ครับ
เออตำรวจสิบเจ็ดคนแล้วนะน้อยแบบน้อยจัดเลยนะ
มาเยอะเขาเริ่มเริ่มรวมละรวมเยอะมากตอนนี้
เอา อี พี ใส่ช่องไว้ด้วยนะ
ป้าเห็นใช่ปะ
เห็นพี่
กดห่อแล้วบอกนะ
อะไรนะพี่
ถ้าถ้าเขาจะกดห่อ
ได้นะ ผมนะ
มึงดูด้วยตัวเองเด็ดแบร์มึงดูด้วยตัวเองก็ได้นะมึงหยอดรถไกลๆแล้วมึงก็ดูได้นะน้อง
เขาอุ้มศพเราอุ้มศพเพื่อนเราละ
แบร์เข้า
มีใครอยู่กันสองคนนะมึงห่อศพแป๊บนึงได้นะ
ผมโดนเพื่อนเขาไล่นะ
ห่อแล้ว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 
ที่ครูดาว
ยิงดิ
เจอหนึ่งเคสนะพี่อุ้มไปตรงหน้าบ้านยาเออไอ้แม็กซ์อะไรเราพี่หลุด
แยกศพหน่อยแยกศพรีบทำศพอะเอาศพออกไปก่อน
เอาทำไงเนี่ย
ไฟฟ้าดำคันไหนอ่ะไล่ไฟฟ้าดำหน่อยไล่ไฟฟ้าดำหน่อย
ศพแพ็คคู่ที่คิดราคาเพิ่ม
อุ้ยยังไงเนี่ยศพนี้เนี่ย
อ่าได้แล้วไปแล้ว
ออกไปไหน ไฟฟ้าดำอ่ะไฟฟ้าดำอ่ะ
น่าจะเออเยอะอยู่รอบนี้ครับตำรวจน้อยตอนเราอุ้มตำรวจยี่สิบแปด ตอนเขาอุ้มตำรวจสิบเก้า น่าจะน่าจะเออประมาณสิบเคสรอบนี้